กิจกรรมจัดค่าย1วันให้กับนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก กิจกรรมอบรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ระยะเวลา1วัน จัดขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ให้กับนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกทุกชั้นปี เนื่องจากครูมีความประสงค์อยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้การดูแลสุขภาพ ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมให้สามารถพึ่งตนเองได้
เป็นเพราะว่าหนึ่งโรงเรียนเราเพิ่งเปิดเรียน เพิ่งเปิดเป็นเทอมแรกของปีการศึกษานี้ แล้วก็ มันผ่านมาประมาณเกือบ1 เดือนแล้ว เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเด็กที่เขาอยู่ในวัยเนี่ยเขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยโน่นนี่นั่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าประเด็นสำคัญคือให้เขารู้ว่าเมื่อเขาเจ็บป่วยแล้วเขาจะดูแลตัวเองอย่างไร โดยพึ่งตัวเองเป็นหลักก่อนตัวเนี้ย ถ้าสามารถรู้จักดูแลตัวเองเป็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถช่วยเพื่อนข้างเคียงของเขาได้ นั่นคือเป็นไปตามปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนนะว่าทำยังไงเราจะพึ่งตัวเองให้ได้ในทุกๆเรื่องแม้แต่เรื่องของสุขภาพค่ะ
กิจกรรมในช่วงเช้า มีการแบ่งกลุ่มออกเป็น4กลุ่ม และให้เด็กได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อาการเจ็บป่วยของตนเอง วิธีการแก้ไขอาการเจ็บป่วยตามที่แต่ละคนเข้าใจ ลงบนกระดาษ1แผ่น แล้วออกมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อประเมินความรู้ในการดูแลสุขภาพของนักเรียน ก่อนที่จะได้รับการเรียนรู้แบบแพทย์วิถีธรรม
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะไปดูเมื่อเช้าเนี่ยมันมีการแบ่งกลุ่มออกมาให้เด็กคิด เด็กช่วยกันคิด เด็กช่วยกันนำเสนออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายเด็กไหม เนาะมันเป็นกิจกรรมที่ท้าทายเขาอะบางทีอย่างเช่นเด็กที่อยู่ที่สันติอโศกเนี่ยเขาก็จะนั่งเรียนเป็นส่วนใหญ่ ฟังเลคเชอร์อะไรพวกเนี้ยหรือก็ลงปฏิบัติงาน แต่อันนี้มันเป็นเหมือนห้องเรียน ที่มีคนหลากหลาย แล้วมันมีการตื่นตัว มีการตื่นเต้น มีการอะไรพวกนี้ มันเป็นบทเรียนที่น่าสนใจ
ทำความรู้จักเรื่องราวความเป็นมาของอาจารย์หมอเขียวและแพทย์วิถีธรรม ผ่านเทปรายการคนค้นคน โดยมีครูของนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก คอยฟังและร่วมกิจกรรมอยู่ข้างๆเสมอ ต่อมาได้เวลาอาหารมื้อแรกของวัน จิตอาสาจึงให้องค์ความรู้ ยามเม็ดที่7 หรือการกินอาหารตามลำดับ อาหารฤทธิ์เย็น อาหารฤทธิ์ร้อน
วันนี้ที่ได้จากค่ายหมอเขียวก็ได้รู้เรื่องผักฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นค่ะ แล้วก็น้ำยะนาง น้ำคลอโรฟิลค่ะ ก็จะเอาไปปรับใช้ในชีวิต เพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ในตัวเป็นคนฤทธิ์ร้อนค่ะ เป็นคนร้อนมากก็คือต้องกินของฤทธิ์เย็น ต่อไปค่ะ
ภาคบ่าย มีกิจกรรมเวิร์กช็อป มีฐาน 4 ฐานให้นักเรียนได้เรียนรู้ยาเม็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดที่ 1 การรับประทานอาหารปรับสมดุล และการสาธิตการทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ยาเม็ดที่ 2 การกัวซาขูดพิษขูดลม ด้วยผ้าขนหนูและอุปกรณ์กัวซาที่หาได้ง่าย ยาเม็ดที่ 3 การสวนล้างลำไส้ใหญ่ หรือดีท็อกและสอนวิธีการดีท็อก ยาเม็ดที่ 6 การออกกำลังกาย กดจุดลมปราณ และยาเม็ดที่ 5 เป็นเม็ดสุดท้ายให้เด็กนักเรียนได้ลงมือพอกหน้าให้กัน
ผมชอบแบบเหมือนการนวดการกัวซาอะไรแบบนี้ครับการถอนพิษ รู้สึกว่ามันรู้สึกทำให้ร่างกายผ่อนคลายอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าการทำงานหนักมันก็เมื่อยอะไรบ้างก็อยากจะ หาวิธีให้ร่างกายมันผ่อนคลาย
หลังจากนั้นเรียนรู้การดูแลช่องปาก เด็กๆจะได้เรียนรู้ตามฐาน พร้อมได้ลงมือปฏิบัติจริง
ค่ะก็อยากให้มาค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะน่าเบื่อขนาดนั้นค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่เขาค่อนข้างมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามาอบรมมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะแถมเราได้ความรู้กลับไปด้วยบางทีเราจะอาจจะไปดูแลพ่อแม่ในยามป่วยไข้ก็ได้ค่ะ
เป็นการเรียนในศตวรรษที่ 21 เด็กเขาจะต้อง learning by doing เนาะ active learning นั่นคือลงไปเรียนในสถานการณ์จริง พอลงไปเรียนเสร็จ มันต้องเรียนเป็นกระบวนการกลุ่มเป็นทีมเวิร์กเขาจะอยู่กับทีมเวิร์กเขาอย่างไร เขาจะทำยังไงให้ทีมเวิร์กเขาไปได้ เขาจะต้องร่วมกันคิดอะไรเงี้ย หรือไม่ เห็นตารางที่นั่นมาเนาะอาจจะมีสถานการณ์จริง ลองดูว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยจะทำยังไงก็ได้ทดลองทำได้บทสรุปแบบไหน เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ต้องทำอย่างไร ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่น่าสนใจ
และสุดท้ายนี้เด็กๆจะได้ออกมานำเสนอ พร้อมกับอธิบายทำความเข้าใจว่า ตนเองเข้าใจยา 9 เม็ดในระดับใด ให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้ว ร่วมร้องเพลงก่อนจากกัน
คือเด็กให้ความตั้งใจมาก ได้เล็งเห็นเลยว่านั่นคือตัวของเขา และเขาสามารถที่จะดูแลเพื่อนข้างเคียงที่เมื่อป่วยได้
ไอ้สิ่งนี้คือประทับใจ แพทย์วิถีธรรมที่ได้ถ่ายทอดวิชาการโดยไม่กักเลย ให้ทั้งหมดให้ด้วยความจริงใจแล้วก็ให้จริงๆค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ แบบตอนแรกที่คิดค่ะก็คือ แบบว่ามันจะเป็นเหมือนการ ปฐมพยาบาลแบบ น่าเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจขนาดเนี้ยค่ะ
ความรู้ที่ได้ก็จะเป็นเรื่องการกินค่ะ ก็เราควรกินให้สมดุลร่างกายค่ะ มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นค่ะ แล้วก็มีการได้เรียนรู้เรื่องการกินแบบเป็นลำดับค่ะ ว่าเราควรกินอะไรก่อนกินอะไรหลังค่ะ
พอได้ร่วมกิจกรรมแล้วรู้สึกว่าภูมิใจค่ะ แล้วก็สนุกดีค่ะ ได้ความรู้มากมายเลย เรื่องหลักๆของหนูที่หนูชอบก็คือเม็ดที่ 7 ค่ะ เรื่องการรับประทานอาหารปรับสมดุลค่ะ
จากการแสดงความคิดเห็นของนักเรียน โดยส่วนใหญ่เล่าว่า เป็นกิจกรรมที่รู้สึกสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ ได้ความรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รู้สึกประทับใจในความเป็นกันเอง ใจดี และอบอุ่นของอาอา ให้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับพวกเราที่เป็นนักเรียนในครั้งนี้
แล้วสิ่งที่ได้เห็นวันนี้ก็รู้สึกดีมากที่น้องๆเด็กๆให้ความร่วมมือที่ดี แล้วก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าพื้นฐานเดิมของนักเรียนเนี่ยดีอยู่แล้ว เพียงแต่มาเสริมเติมแล้วก็เป็นแพทย์ทางเลือกอีกมุมหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเด็กในวันข้างหน้าค่ะ